ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ในทุกๆด้านนะครับเพื่อดำเนินการออกหมายจับผู้ต้องหา
ตำรวจเขาสืบทราบมาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจเลยจัดกำลังไปปิดล้อมเข้าไปตรวจในบ้านในบ้านเนี่ยเจอรถเป็น Mazda สอง สีขาวรถคันนี้เป็นของนายไผ่แล้วเป็นลูกนักการเมืองแล้วก็เจอเคตามีนหนักหนึ่งกิโลยาบ้า สามหมื่นหกพัน เม็ดไอซ์อีกแปดถุงแล้วก็ยาเสียสาวอีกรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เม็ด ตำรวจอีกชุดหนึ่งไปไล่กล้องวงจรปิดว่านายไผ่ขับ เอ็ม จี สีขาวไปไหนตัวแรกบริเวณซอยทางด้านข้างของหมู่บ้านจะเห็นว่า เอ็ม จี สีขาวมุ่งหน้าไปยังวัดสมงขับผ่านซอยแบบเร็วมาก แล้วจุดที่สองก็คือบริเวณทางเข้าด้านหลังแล้วก็ไปโผล่อีกทีนึงคือบริเวณ วัดสมงนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าวัดประมาณเจ็ดโมงหลังจากนั้น เอารถเข้าไปจอดทิ้งแล้วตัวนายพิสิทธิ์หรือนายไผ่ก็เดินออกมาฮะแล้วคุยโทรศัพท์เหมือนติดต่อหาใครบางคนสักพักหนึ่งมีรถมอเตอร์ไซค์มารับแล้วพอเราไปตรวจสอบในโซเชียลปรากฏว่า ตัวนายพิสิทธิ์โพสต์ Facebook ฮะบอกรักแล้วก็ขอโทษเมียด้วยน่าจะรู้ตัวว่าตำรวจกำลังตามล่าอยู่แล้วไม่รู้จะทำให้ครอบครัวลำบากหรือเปล่าเราก็เลยติดต่อไปหาคุณแม่ของนายพิสิทธิ์เป็นสทหญิงในจังหวัดนนทบุรีนะฮะคือบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเครียดแล้วก็กังวลมากยังไม่สามารถติดต่อลูกชายได้ทุกคนเนี่ยเครียดกันหมดเลยถ้าติดต่อลูกได้จะให้ลูกเข้ามอบตัวทันที ซึ่งทางพันตำรวจเอกณัฐเดชาฐานิชภัทรพงศ์ผู้กำกับสภ.ไทรน้อยบอกว่าตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับและตามล่าตัวเต็มรูปแบบซึ่งจากการตรวจสอบประวัติและข้อหาจำหน่ายยาเสพติดมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานแล้วพอไปตรวจสอบประวัติย้อนเก่าตัวนายพิสิทธิ์เนี่ยหรือในไผ่ปีที่แล้วต้องคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายแล้วก็โดนคดีหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าพนักงานอัยการด้วยพื้นที่สภ.ปากคลองรังสิต
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ในทุกๆด้านนะครับเพื่อดำเนินการออกหมายจับผู้ต้องหานะครับก็เชื่อว่าในวันสองวันเนี่ยน่าจะดำเนินการเกี่ยวเรื่องของหมายจับได้เรียบร้อยนะครับในส่วนของผู้ต้องหานะครับที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ นักการเมืองนะครับหรือในส่วนตรงนี้เราก็ขอยืนยันนะครับว่าตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับไม่มีนโยบายช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในทุกๆกรณีนะครับการดำเนินการนะครับจะต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นธรรมนะครับ โดยเน้นการเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับ ในในเรื่องของคดีนะครับแล้วรับโทษตามกฎหมายภรรยานะครับของคุณไผ่เนี่ย เราก็ได้ดำเนินของผู้ต้องหานะครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของพรบการพนัน นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ